โอ้โห
ทหารทั้งหมดทำความเคารพ อาจารย์ทำความเคารพดิ
อะไรอ่ะ
เอาทำความเคารพ
ใคร
เขายศใหญ่เนี่ยเขาพลเอก
ทำไมอ่ะ
เอาจ่าก็ต้องทำความเคารพดิ
กูใหญ่กว่ามัน
จะไปใหญ่ได้ไงเขาพลเอกจ่าแค่จ่า
มันก็พลทหารทั่วไปเนี่ยแต่มันชื่อไอ้เอก
ไอเอก
เออ
เอก
จ่าโตยังเนี่ย
อะ
ยังไม่โตเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้ตัดสายสะดือเลย
แล้วมันหนังหัวเขา หัว เขาไปยกกระชับ เขาไปดึงหน้ามา
เขาดึงหน้ามา
อ๋อ
หาพลเอก
พลเอกรับรางวัลด้วยขวามือ
โนด
เมียมาเยี่ยม
อะไรรับรางวัล
ไอเอกเมียมาเยี่ยม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เป็นกองพันนี้ต้องกูต้องใส่กางเกงรัดตูดแบบนี้ทุกคน
เฮ้ย โอ้แต่คุยกันหวานดูดิ พอชะลอนไปไหนแล้ว
พลเอก พลเอกทางนู้นด้วย
พลเอกพลเอกอะไรนี่
เรียกแล้วพ่อหนีเข้าบ้านไปแล้ว
เหมือนจะเหนื่อยจริง
ไอ้ที่กลมๆข้างหลังน่ะไข่ไอ้เอกใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่รู้ลูกโอก ลูกโอกลูกโอก
โอ้โหสะเทือนเลยอ่ะ
เป็นทหารกูใส่กางเกงอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวมันบาดที่ตัวกูขาดหมด
ทุกคนอยู่ในความสงบ
กว่าจะเป็นได้นั่งส้วมตั้งนาน
อยู่ในความสงบพลเอกเตรียมรับคำสั่งต่างๆครับเข้าใจไหมครับได้ครับ ไปเจ้านะไอ้ไม่เกี่ยวเอาไว้ไปเอาไปเจ้าละไปเกี่ยวเกี่ยวยังยังไม่ได้ยังกันหัวก็ไปยังยังไม่ได้งานเราแล้วมันเยอะโอ้ยใจ โอ้ยไอ้ ปฏิบัติ
ว้าว
เขาฟังกันรู้เรื่อง
ยอดเลยอ่ะ
เป็นไงพลทหารรุ่นพี่เก่งไหม
สุดยอดครับ
สุดยอดไหม
ขอดูอีกรอบได้ไหมฮะ
เที่ยวหนึ่ง
อะไรนะ
มองไม่ทันนะดิ
มองไม่ทัน
ครับผม
มียากกว่านี้ไหมครับ
อีกรอบ มีมีมีมากกว่านี้
ขอขอดู
อีกเที่ยวนะ ไปนึงอย่าจะไปโอ้ยไอ้ไปละไอ้ตา ไอ้มาเลยไอ้โอ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้พระเจ้าเปา
ว่า หรือว่าจ่าเคยมีเมียเวียดนาม
อะไรไปละ ปฏิบัติ
หานี่เก่งน่าดูเลย
ยากอะท่านเนี้ย เฮ้ย
หน้ามันเน้นอะ
ยากอะท่านนี้ยาก
เป็นไงพลเอก
เดี๋ยว
เขาฟังกันรู้เรื่องแค่สองคนเลย
ไอ อีกเที่ยวเหรอ
ครับผมอีกเที่ยวหนึ่ง
อยากเห็นครับ
อีกเที่ยวนะ
ครับ
ครับผม
ไหวไหม เดี๋ยวนะ จะไปไอ้นางก็มาดีวันนี้ยัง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 จะ ไป
จ่ายเป่าปีมวยเหรอ
ไอ้ ไป ไปโอ้ยโอ้ ไปไอ้ไป ไป ไป ปฏิบัติ
สงสัยจะเหนื่อยแล้ว จ่าครับ
อะไร
ผมเห็นพี่เอกเขาทำเนี่ยผมอยากเห็นจ่าทำมากกว่า จ่าช่วยทำให้น้องๆดูเป็นตัวอย่างได้ไหมครับ
จะลองของจ่า
ไม่ได้ลองของแค่อยากดูเป็นขวัญตา
ได้
ให้เอกสั่ง
ให้เอกสั่ง
ครับ
เอกสั่งนะ
ทหาร เตรียม ขบวนเตรียมไปดู เตรียมไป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  เตรียมไป ทำจริง เอาจริง ถามสักทีเนี่ย
ทำได้แล้วเหรออีกเที่ยวหนึ่ง
Hey, go city, I'm dying, go again. Hey, go city, ทำสักที Hey, บาดาบาดา บาดา
อะไรหน้าหินหน้าหินไปดิ
ทำสักที
อ๋อหน้าหินแปลว่าทำทันที เอาไปว่าไม่ต้องสั่งยาแล้วพลเอกไปพักได้ ไป ไปไงพลเอกของจ่า